เฟรมอลูมิเนียมรุ่น APH03 และ APH04 ที่มีกรอบบางและเล็ก เอาใจสายมินิมอล มีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน เพิ่มความลักชัวรี่ให้กับตู้ของคุณ ผลิตจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง และมือจับมิลลิ่งที่สร้างบรรยากาศโมเดิร์นเหนือระดับ เลือกจับคู่กับกระจกได้หลากหลายสไตล์ สร้างบรรยากาศหรูหราที่แตกต่าง เรามีเฉดสีให้คุณเลือกตามความต้องการ และกระจกหลากหลายรูปแบบ มือจับมิลลิ่งออกแบบให้ใช้งานง่าย เปิดปิดได้สะดวก ดีไซน์บาง แข็งแรง ไม่บิดงอ สร้างบรรยากาศโมเดิร์นเหนือระดับ ด้วยบานเฟรมอลูมิเนียมจาก APH เฟรมอลูมิเนียมของแท้ต้อง APH